โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆช่างทุกคนนะครับ วันนี้ก็เครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีอะไรแปลกใหม่ไป มีอะไรมาครับ นี่ครับ M4 เอ้ยไม่ใช่ M4 มันพังครับ ไม่รู้มันเป็นอะไร คลิป มันน่าจะมีคลิปลงไปแล้วนะ ผมจำไม่ได้ครับ ที่ว่าบอกไปแล้วว่าคาบู M4 มันพัง น่าจะมีคลิปบอกไปอยู่ วันนี้ก็มาดูนะครับ วิธีการต่อสายนะครับ สายตัวนี้ ให้มันยาวเก็บลงมาถึงนี่ครับ เห็นไหมครับไอ้ตรงดำๆนี่ท่อจับไม่ได้ครับ วันนี้ท่อจับไม่ได้เครื่องสตาร์ทเครื่อง วันนี้ก็ นี่ครับมาเก็บคันเร่งครับ วันนี้เดี๋ยว จะทำอะไรดีครับ ไม่มีอะไรทำเลย เดี๋ยวหาอะไรทำก็ได้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย เดี๋ยวคิดก่อนครับ เรามาดูตอนคิดออกเฮ้เดี๋ยวพาไปทำเลย โอเคครับ มาทำเครื่อง Honda นี่นะครับ มาทำเครื่อง Honda นี่นะครับ มาขันน็อตท่อน็อตท่อรวมนี่ครับ วิธีถ้าเราอยากให้เสียงมันนิ่มนะครับ ใส่คอท่อรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ นี่ครับ ผมไปทำมาใหม่แล้ว เห็นไหมครับ มันจะมีช่องนิดเดียว มันจะมีอยู่นิดเดียวแล้วผมซูมให้ดู มันจะมีช่องอยู่นิดเดียวครับ เราจะเอาให้มิดเราก็ทำได้ หาผ้ามาจับก่อนครับ มันร้อน นี่ครับโอ้ยร้อน เนี่ยครับ ก็จะมิดแล้วเนี่ย แล้วเราก็ขันตัวนี้เข้าไป ขันให้แน่นเลยครับ แน่นแล้วครับ แน่นแล้วแล้ว วิธีการใส่คอยอย่างนี้ครับ ถ้าหัวนกกระจอกมันเสียเราก็ตัดนี่ครับ ตัดให้มันเห็นสายไฟเส้นข้างในครับ ข้างในมันจะมีสายไฟอยู่ครับ แล้วเราก็ตัดให้มันเห็นสายไฟข้างใน นี่ไม่ใช่ไอตัวนี้ครับ ที่มันจะมากับหัวเทียนเครื่องจ้าเราก็หมุนออก ใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนออก นี้เราก็เอาใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนเข้าให้มันแน่น ถ้าไม่แน่นครับ เครื่องดับครับ รู้ไหมทำไมถึงเครื่องดับ เพราะว่านี่ครับ มันจะหลุดครับ อันนี้ก็แน่นนะครับ ถังน้ำมัน ยังไม่รู้ครับว่าจะทำยังไงดี ก็เลยว่าใส่แบบนี้ นี่ ใส่แบบนี้ ถังน้ำมันมี ใคร รู้ว่าเราต้องใส่ถังน้ำมันอะไรที่มันแปลงได้ถูกๆพิมพ์มาเลยครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ เก็บ จะพามาดูอะไร เรียบร้อยครับใกล้เสร็จนะครับ ไม่มีอะไรทำครับวันนี้ โอ้ยร้อน อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ ไอตัวเครื่องนี่ครับถ้าเราจะแต่ง อันดับแรกเราต้องทำอะไรก่อน ถ้าคุณอยากให้เครื่องแรงนะครับ ขั้นแรกนะครับ ชุดกำมะดานะครับถอดออกเลยครับ เอาน็อตอุดไว้แล้วเนี่ยครับตรงเนี้ยครับอันนี้ก็เป็นสายเดินมาแล้วก็ลงไปตรงฐานข้างล่างครับ เนี่ยครับ กำมะนา ถอดออกนะครับตรงเนี้ยถอดออกถ้าอยากให้เครื่องแรง ถอดออกนี้ใช้คาบูเดิมก็ได้ครับ ถอดกำมะนาออกแล้วก็ใช้คาบูเดิมก็ได้ ถอดกำมะนาออก วิธีการถอดนะครับง่ายๆครับ นี่ครับ ฝาตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องใครมีไอ เดี๋ยว ถ้าเครื่องใครมี ไอตัวนี้ครับ วันนี้อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับ มันจะมีไอตัวนี้ครับ มันจะอยู่แบบนี้ ครับ นี่ มันจะอยู่แบบนี้ครับ นะครับถอดออกนะครับมันไอตรงนี้ก่อนจะถอดนี่ครับน็อตครับถอดน็อตออกก่อนนะครับ อันนี้เอาน็อตมาใส่เสริมเฉยๆครับ ผมใส่ไว้ จะเพื่อดินเข้าอยู่ ถอดออกเสร็จนี่ครับ ดึงถอดขันน็อต มี 1 2 3 4 5มี5ตัวนะครับ มีน็อตอยู่5ตัวขันออกให้หมดแล้วเราก็ตีออกเลยครับตีตรงนี้ ตีตรงไหนก็ได้ครับหรือว่าเราจะจับสองข้างแล้วก็ดึงออกก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก แล้วทีนี้มันก็จะมีตัวกำมะนาชุดกำมะนามันก็จะเป็นขาเตะอยู่ครับ เราขาเตะมาให้ดูครับ เราดูเฟืองไอ้ที่ขับกับข้อเหวี่ยงใส่กันมาที่ขับกัมนาก่อนนะครับ ตอนนี้ครับมันก็จะอยู่กับข้อเหวี่ยงถอดออกแล้วครับ ไม่ได้ใช้หรือว่าใครจะไม่ถอดก็ได้ใส่ไว้อย่างนั้นเผื่อเราได้ใช้ครับ ถอดออกเสร็จ เดี๋ยวไปเอาขาเตะกัมนามาให้ดูครับ เดี๋ยวรอแป๊บครับ โอเคครับนี่นะครับขาเตะกัมนาก็จะอยู่แบบนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวตรงนี้ครับดูไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่ผมเอาน็อตมาอุดไว้ นั่นเลยครับ มันจะอยู่แบบนี้ครับ แล้วทีนี้มัน ก็จะมีไอ้ตัวเฟืองกัมนาอยู่ครับ เฟืองกัมนาอยู่ตรงนี้ มันจะทำหน้าที่เตะครับ ให้ดูว่ารอบเครื่องมันจะดีขึ้นครับ รอบเครื่องมันจะใช้ได้ครับ ถ้าอยากให้เครื่องแรงต้องถอดตัวนี้ออก เนี่ย คาบูของเครื่องนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ โอ้ยสนิมกินนะครับไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ นี่ครับ ของเครื่องเดิมนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ มันจะมีน็อตยาวๆออกมาสองข้างครับอันนี้ถอดออก มันจะอยู่ตรงกลางครับแล้วมันก็จะมีหม้อกรอง แล้วส่วนต่อไปนะครับที่ทำให้เครื่องแรงอีกนะครับ คาบูครับ คาบูเดิมก็ได้ ถ้าใครเอาไว้ใช้งานก็เดิมๆหรือว่าแต่งก็ได้ครับ เดิมหรือว่าแต่งก็ได้ นะครับไม่แนะนำ ไม่ ไม่ใช่ ผมพูดผิดครับเมื่อกี้ อันนี้ครับ คาบูเดิมถ้าใครไม่มีนะครับ แนะนำให้เป็นคาบูเดิมถ้าใครไม่มีคาบูแต่ง หรือจะเป็นคาบูไม่ใช่คาบูแต่งก็ได้จะเป็นคาบูเวฟ100หรือว่า อะไรก็ได้เราสร้างคอรีดขึ้นมาเองครับเราต้องสร้างคอรีดขึ้นมา นะครับ แล้วก็คอลีดอันนี้ ทำเอาครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นท่อ หัวเทียน ก็สปริงวาล์ว สปริงวาล์วนี่ผมใช้เป็นสปริงกดคลัตช์ของเวฟนะครับ สปริงวาล์วจะใช้เป็นสปริงกดคลัตช์ อะไรข้างในเดิมหมดนะครับ ลูกเดิมๆนะครับ70 มิลนะครับ ลูกเดิมๆ70 มิล 70 80นี่ครับไม่แน่ใจครับ นี่ครับว่าจะเอาไปทำจิ้งเหลนไฟ ดีกว่าครับ ท่อ มีคลิปไปแล้วครับมีคลิปอธิบายท่อไปแล้ว วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ